คำบอกเล่าของหลวงปู่มั่น เรื่องประวัติความเป็นมาของพระแก้วมรกต ตอนที่หนึ่ง เรื่องนี้อัตถุปติเหตุเกิดขึ้นเมื่อครั้งพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พักอยู่วัดป่าบ้านหนองผือ พระอุปัชฌาย์อุ่น พระครูบริบาลสังฆกิจ อุ่น อุตตโม วัดอุดมรัตนาราม อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ได้ไปกราบนมัสการฟังเทศน์ หลังจากท่านอุปัชฌาย์อุ่นลาลงกุฏิไปแล้ว ท่านพระอาจารย์ได้ทำความสะอาดโดยนำผ้าสรงน้ำของท่านมาเช็ดถู ผู้เล่า หลวงตาทองคำจารุวัณโณ เอาผ้าเช็ดพื้นเข้าไปช่วยทำความสะอาดด้วย เพราะเห็นว่าผ้ายังสะอาดอยู่ ท่านหันมาเห็นเข้าพูดว่า อะไรกันนั่นรูปพระพุทธเจ้าแท้ๆ ยังเอาผ้าเช็ดพื้นมาถูได้ ผู้เล่าสะดุ้งไปทั้งตัวเพราะความโง่เขลาปัญญาอ่อน ท่านก็เลยทำความสะอาดเอง เสร็จแล้วก็มีเพื่อนภิกษุทยอยกันขึ้นไป รวมทั้งท่านอาจารย์วิริยังด้วย ท่านเลยเทศถึงความมหัศจรรย์ของพระแก้วมรกต ท่านว่า พระแก้วมรกตประดิษฐานอยู่ในประเทศใด ประเทศนั้นจะไม่ว่างจากพระอริยบุคคล พระอริยบุคคลมีอยู่ในประเทศใด ประเทศนั้นจะไม่ฉิบหายด้วยภัยแห่งสงคราม ท่านพระอาจารย์มั่นเล่าว่า พระแก้วมรกตหล่อที่ลังกาทวีปผู้เป็นประธานหล่อคือ พระจุลนาคเถระ เป็นชาวลังกา หล่อเมื่อศาสนาล่วงมาได้สามร้อยปี ส่วนแก้วนั้นท่านเล่าเชิงปาฏิหาริย์ พอเริ่มจะหล่อไม่ได้ตั้งใจจะเอาแก้วมรกต เพราะเป็นของหายาก บอกบุญตามแต่ศรัทธา จะเป็นแก้วอะไรก็ได้ ร้อนถึงพระอินทร์อยู่บนสวรรค์มาอาสาเป็นช่างหล่อ และพระองค์มีแก้วอยู่ดวงหนึ่ง ขออนุโมทนาเป็นกุศลด้วย พระอินทร์ไม่ได้เป็นช่าง แต่ช่างคือเทพบุตรชื่อวิษณุกรรม ส่วนแก้วก็ไม่ใช่ของพระอินทร์ แต่เป็นแก้วอยู่ในถ้ำจิตกูฏ หรืออินทสารนี้ละผู้เล่าไม่มั่นใจ ท่านพระอาจารย์ท่านเล่าว่า เป็นแก้วหน่อเนื้อพุทธางกูลประจำภัทรกัป เหลืออยู่สองลูก มียักษ์รักษา พระอินทร์ไปขอแก้วดวงใหญ่ ซึ่งสุกใสกว่าจากยักษ์ตนนั้น แต่ยักษ์ไม่ให้บอกว่าไม่ใช่ของเจ้า จึงให้แก้วดวงเล็กมา วิษณุกรรมนำมาหล่อเป็นผลสำเร็จ แต่ยังมีแก้วเหลือค้างอยู่ที่เรียกว่าแก้วก้นเตา เผาอย่างไรก็ไม่ละลาย พระจุลนาคเถระจึงอธิษฐานบรรจุไว้ใต้ฐาน ปรากฏว่าเป็นกระปุกกระปะไม่เรียบ หล่อเสร็จมีการสมโภช ท่านจุลนาคเถระได้อธิษฐาน อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานห้าแห่ง คือระหว่างพระโขนงหนึ่งแห่ง พระอังสาทั้งสองแห่ง พระเมาลีหนึ่งแห่ง และพระนาภีหนึ่งแห่ง ท่านว่าอย่างนี้ การเสด็จไปสู่สถานที่ต่างๆของพระแก้วมรกตนั้นมีปัจจัยสามอย่างคือ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา เกิดกลียุคในประเทศนั้น และด้วยความรัก